ตอนนี้ผมแปดสิบแล้วเขาแปดสิบห้าแล้วเหนื่อยเหนื่อยก็เหนื่อยเราก็ต้องทนทนอัลไซเมอร์ครับอัลไซเมอร์ความจำเสื่อมคือจำอะไรไม่ได้แล้วไม่รู้จักตัวเองเนี่ยผมสงสารเมืองไทยคนแก่เนี่ยโอ้โหแย่มากเดือนหนึ่งได้แค่ห้าหกร้อยบาทมันพอกินที่ไหน
โอ้ วันนี้เรามาเจอคุณลุงนะครับคุณลุงคนนี้ผมไปเจอที่วัดไทยบ่อยๆนะครับจะเห็นว่าเนี่ยครับจูงมือคุณป้ากันมาตลอดคุณลุง
ครับผม ครับผม
แต่งงานกับคุณป้ามานานยังแล้วคุณลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อสามารถครับ
คุณลุงสามารถ
ครับ ป้าชื่อมณีรัตน์นะฮะ แต่งงานมาประมาณ ลูกสาวประมาณห้าสิบแล้ว
โอ้ห้าสิบลูกสาวคนโตอายุห้าสิบ
ครับ
แล้วคุณลุงเจอกับคุณป้าที่นี่ปะ
มุ้ยเจอที่เมืองไทย
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อ่า ป้าก็เป็นคนจังหวัดราชบุรี
ราชบุรี
ผมเป็นคนกรุงเทพ นะ
อ๋อแล้วไปเจอกันได้ไง
เจอทำงานด้วยกันฮะเอ่อเย็บผ้าด้วยกันอยู่ร้านเดียวกันใช่ไหม
หมายถึงว่าเย็บผ้าอยู่ที่ประเทศไทยเหรอครับ
ประเทศไทยครับอยู่ที่อลงกรณ์ประตูน้ำเนี่ยเมโทรเนี่ยติดกับเมโทรประตูน้ำคือที่ที่นั่นเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นอาชีพเดียวกันมันช่วยกันได้ใช่ไหมเราก็เลย เลยต้องการอย่างนั้นเราไม่ต้องการไอ้สุรุ่ยสุร่ายอย่างนั้นนะใช่ไหม
เอาแล้วแล้วมาหันเหมาอเมริกาได้ไงครับ
ก็ อาชีพเย็บผ้ามันตกอ่ะมัน ไอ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 อะไรอ่ะที่ ไอขายมันตีตลาดใช่ไหมมันก็เลย แล้วลูกมันเรียนไงมันไม่มีไม่มีปัญญาส่งก็เลยมาใช่ไหมมาครั้งแรกก็ไม่ไหวอ่ะ
ครับ
สู้ไม่ไหวเพราะว่าเราเราเย็บ เย็บแบบ tailor อย่างเงี้ย
ครับ
มันสู้ไอ้พวกนั้นไม่ได้พวกนั้นมันลุยเก่งไอ้เราลุยไม่เป็นใช่ไหมก็เลยไม่ค่อยได้ตังค์ตอนหลังหันเหไปทำอ่า sample ไอ้ตัวอย่างใช่ไหม
ครับ
พอได้ตังค์พอเข้ามาก็ไปทำด้วยกัน
ทำที่นี่เหรอครับ
พอ ที่นี่เออพอได้ตังค์ส่งลูกเรียนคนโตจบปริญญาตรีที่เมืองไทยมาต่อโทที่นี่คนเล็กจบ จบเอ่ออนุปริญญามาต่อโทที่นี่
ครับ
จบสองคนจบไปแล้วเรียบร้อยแล้วลูกสาวเดี๋ยวนี้มี มีหลานสองคนโตแล้วโตแล้ว
ตอนนี้ก็คือหายห่วง
หายห่วงแล้วหายห่วงเหลือเหลือเราสองคนเท่านั้นนะที่จะต้อง
คือคือเท้าความนิดนึงคือผมเห็นคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยเดินจูงมือกันแล้วก็เขาเรียกช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบเป็นเป็นคู่ชีวิตกันตอนสุดท้ายนี่คือ
ครับผม ครับผม
ขอถามอนุญาตถามนิดนึงคุณป้าก็คือแกเป็น
อัลไซเมอร์ครับอัลไซเมอร์ความจำเสื่อมคือจำอะไรไม่ได้แล้วไม่รู้จักตัวเองเนี่ยทุกอย่างเราต้องช่วยเขาหมดอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้คนดูแลเหนื่อยสิครับ
เหนื่อยเหนื่อยก็เหนื่อยเราก็ต้องทนทนอ่ะเพราะว่าถ้าเราทิ้งเขามันก็เหมือนกับ
ใช่
เด็กเด็กอ่อนเลยอ่ะพูดง่ายเหมือนเด็กอ่อนเลยมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยนี่เราก็ช่วยเขาเอ่อ ยังไงไงก็มันก็เหลือเวลาเท่านี้แล้ว
ครับแล้วแล้ว
<laughs> ก็ต้องช่วยกันจนจนที่สุด
แล้วคุณลุง เขาเรียกว่าทราบถึงโรคนี้ดีถูกไหมครับ
เข้าใจเข้าใจ
คือคือ อยากจะฝากอะไรถึงคนที่เมืองไทยไหมแบบว่ามีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ก่อนเนี่ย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 อ่าสมัยก่อนมีนักการเมืองชื่ออะไรอ่ะชื่อผู้หญิงชื่ออะไรน่ะเขามาหาเสียงที่นี่
คุณสุดารัตน์ปะ
เออใช่แล้วใช่แล้วผมฝากเขาไว้ผมสงสารเมืองไทยคนแก่เนี่ยโอ้โหแย่มาก รายได้ก็ไม่มีใช่ไหมเดือนหนึ่งได้แค่ห้าหกร้อยบาทมันพอกินที่ไหนใช่ไหม
คุณลุงแง้มแง้มได้ไหมว่าที่นี่เราได้เท่าไหร่เอาเป็นแค่หลักๆก็ได้เป็นพัน
ที่ ที่นี่ถ้าหากว่าอยู่อยู่ทำงานแล้วอยู่เสียภาษีนะเขาก็ให้อยู่เต็มอ่ะใช่ไหมสมมติ
ทำงานเสียภาษี ครับ อย่างน้อยก็มี
พอกินทั้งเดือนอะพอกินทั้งเดือน
สองหมื่นสามหมื่นบาท สามหมื่นบาทสองหมื่นบาทเพราะว่าประมาณพันเหรียญ
ก็ อ้าวใช่ใช่ใช่พัน
โอ้แต่เมืองไทยน้อยมากเลยนะหกร้อยอ่ะ
อ่าฮะ ใช่ใช่ที่นี่เอ่อถ้าหากว่าเราเราเสียน้อยมันก็ได้เริ่มต้นกับประมาณห้าร้อยหรือเจ็ดร้อยอย่างเงี้ยไหมเจ็ดร้อยเหรียญ
ก็ประมาณเจ็ดสามก็ยังมีหมื่นสองหมื่นครับ
หมื่นกว่าอ่าใช่ใช่ยังพอกินนะใช่ไหมแล้วก็ยังมีสวัสดิการเยอะมากอย่างเช่นไอ้ไอ้ค่ารักษานี่โอ้โห
ครับ
เพียบเลยใช่ไหม
ครับครับ
เราไม่ต้องโอ้ยถ้าอยู่บ้านเราตายลูกเดียวอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยตายลูกเดียวใช่ไหม
อ่า ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่
ไม่ ตอนนี้ผมแปดสิบแล้วเขาแปดสิบ้ห้าแล้ว
โอ โอ้เหรอโอ
ครับผมใช่ไหมอืม
้ ครับขอให้ขอให้คุณลุงกับคุณป้าสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับผมครับผม
ทุกคนคอยให้กำลังใจอยู่นะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ